บ้าเจ้าคือขาวคือสาวภาคเหนือแท้ ข่อยเป็นสาวภาคเหนือแต่แต่กา <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะข่อยบ่แม่นผู้สาวภาคเหนือผิวสีขาวผ่องคือหมุดเจ้าคนภาคเหนือเด้อพี่น้องข่อยเป็นคนเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนก็คือเอ่อ คนอื่นอาจสิขาวสำหรับข่อยนะคะ My Life in Thailand หรือ My Life in Thailand นะคะเมียฝรั่งขี้นกคนนี้ค่ะ ผิวบ่ได้ขาวนวลอองตองนะคะขาวเพราะแอป ขนาดขาวเพราะแอปข่อยยังเขียวเลยพี่น้องค่ะโอเคมาทักทายสวัสดีทุกคนนะคะ น้อง เป็นหยังข่อยก่อนหน้านี้เนาะค่ะโปรไฟล์ของแม่ตุ๊กนั่นสิเป็นโปรไฟล์ที่มีชื่อว่าเมียฝรั่งขี้นกนะคะ อันนั้นเป็นโปรไฟล์แรกแล้วย่านเมื่อเจ้าอันเจ้าเพื่อนฝรั่งหลายๆคนสิอ่านบ่ฮู้เรื่องมันเขียนว่าจังใดเนาะข่อยก็เลยโอเคค่ะ My Life in Thailand แล้วก็แม่ตุ๊กต่อท้ายเด้อค่ะพี่น้องคะอันนี้การเว้าการจาของแม่ตุ๊กก็สิเป็นในลักษณะนี้ทักทายทุกคน หมู่เจ้าเชื่อบ่ เออถ้าหมู่เจ้าเป็นเมียฝรั่งคือกันกับข่อยเนาะ คำว่าเมียฝรั่งนี่มัน ค้ำคอข่อยอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> แม่นไผมาในหมู่บ้านนี่ ตกทุกข์ได้ยากมาบางเที่ยนั่นก็อยากให้เอ่อเฮาซอยเหลือเด้อค่ะเฮาบ่แม่นสถานสงเคราะห์เด้อค่ะนะคะ บางเที่ยสมัยก่อนน่ะมีเงินมีทองจักหน่อยเนาะค่ะ ก่อนมามามาอยู่เมืองไทยเนาะพอมีเงินมีทองไผตกทุกข์ได้ยากมากอะบางเที่ยก็บางคนนี่ลูกเต้าหลายคนเนาะนะแล้วบ่มีค่าไฟ ติดค่าไฟเขามายึดหม้อด้วยความที่เฮากับสามีพอมีเงิน พอลืมตาอ้าปากได้เนาะค่ะตอนนั้นเนาะเออเฮาก็เลย โอเค เขาติดอยู่เท่าใดบางคนก็ มีบ้านหลังหนึ่งติดอยู่ประมาณเกือบพันล่ะค่ะนะคะก็ไปจ่ายให้เขาให้เขาได้ใช้หม้อคือมาคือเก่านะคะ ใช้ไปซอยเหลือบ่อยๆเขาพี่น้องคะอื้อขอบ่อยให้บัดตานี้ยามข่อยคิดเด้อค่ะยามข่อยบ่มีเงินมีทอง เพิ่นก็คงบ่เสียดอกแล้วก็บ่มี ถ้าเฮาบ่ให้ก็ว่าให้เฮาน่ะพี่น้องนะคะ เอาไปเอามาแม่ตุ๊กไปเพราะมาเฮามาอยู่ใหม่ๆเนาะเฮาบ่รู้เรื่องราวคนในหมู่บ้านปานใดเพราะว่าแม่ตุ๊กอั่นออกไปอยู่ต่างประเทศสิบเจ็ดปีแหมนะคะกลับมาเฮาบ่ได้ศึกษาใจคอคนเนาะค่ะรู้แต่ตอนสมัยเรียนรู้ว่าเขาเป็นคนอันใกล้ๆเนาะ เออแล้ววันนี้ก็ซอยเหลือให้เขาบางคนก็ว่าอันลูกอยู่ในเมือง เอ้ยต้องรีบส่งตังไปให้ลูก เดี๋ยวเอ้ยเอาคืนให้ นะ เอ้ยจำเป็นจริงๆ โอเคหยิบยื่นให้พันห้านะคะพันห้าพ่อจักพักหนึ่งนะคะคนคนแรกนี่ดอกคนแรกนะคะพันห้าไปแล้วเอ่อ อีก มืออื่นเด้อเดี๋ยวเอ้ยสิคืนให้รอบังกันนะคะวันนี้บ่ได้ทวงเด้อค่ะ นะคืนให้แท้ๆพันห้าเอาเอ้ยให้ดอกหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้มือเดียวได้ค่ะ เออบ่ได้บ่ได้บ่ได้คิดโลภหลายเด้นะ พ่อสองมือต่อมา โอ้ยลูกเอ้ยจำเป็นอีกแล้วน่ามันบ่ส่งตังมาแต่เมืองนอก เอ้ยยืมตังค์จักสองพันแน่ เขาก็ เอ้เขาก็ยังให้คืนเนาะมือเดียวนึงดอกโอเค เดี๋ยวเอ้ยให้ดอกสองร้อยยืมสองมือเด้อนะ ได้อ่าเป็นหยังดอกเออเพื่อเพื่อลูกเอ้ยจำเป็นเพราะว่าเพราะว่าเขาฮู้ว่าน้องสาวเขาอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเขาก็ได้สามีต่างชาติคือกันเขาก็เลยโอเคโอเคเพื่อหน้าเขาฮู้เพื่อน้องสาวเพิ่นฮู้เนาะเขาก็บ่ได้ไปเบิ่นเบิ่งอันไปถามทักทายบ้านเพิ่นเด้บ่ถามฮอดผัวเพิ่นเด้เออมีแต่โทรหากันส่งไลน์หากันพี่น้องนะเขาก็โอนให้เด้อค่ะโอนให้ สองพัน บ่ถึง สองพันห้าร้อย เนาะ สองพัน เพิ่นก็ขึ้นบ่ บัดทีนี้ สองมือก็แล้วสามมือก็แล้วโอ้ยน้องเอ้ยบ่คืนให้ เอ้ยก็โทรไปด่ามันอยู่อีห่ามันนี่มื้อใดมันสิคืนอันส่งตังมาให้หลาน ขี้ตั๋ว อยู่ต่างประเทศก็สาบ่ส่งเงินมาด่าให้น้องว่าซั่นว่าน้องบ่ส่งตังมาให้หลานบัดนี้ ก็เลยบ่ได้เอาตังให้เฮาเฮาก็เลยว่าเออเดี๋ยวตุกให้เวลาจากอาทิตย์นึงบ่เป็นหยังดอกเอ้ยนะคะขอให้ได้เงินคืน สองพัน ก็พอแล้วนะคะเออเดือนอันอาทิตย์นึงก็แล้ว สองอาทิตย์ก็แล้ว เอาแล้ววะผัดวันประกันพรุ่งข่อยขี่รถบึงมอไซค์ไปบ้านเพิ่นเลยไปเจอหน้าเพิ่นยังใจดีเด้พี่เอ่อบ้านเฮาเป็นอันลูกหนี้ค่ะพี่หนูจำเป็นต้องใช้เงินอันหนูก็บ่ทันได้บอกผัวเด้ที่หนูส่งให้ที่หนูโอนให้เอื้อยนะแม่หนูก็ย้านผัวฮู้หนูก็อยากอยากได้เงินคืนแล้วก็จำเป็นพร้อมป่านเฮาเป็นลูกหนี้ว่าซั่น ไปขอเงินคืนพี่น้องขาเงินเจ้าของเป็นทุกข์เจ้าของนะคะ โอ้ย เอ้ยยังบ่มีให้ดอก เพิ่นเว้าซะนี่เอ้ยยังบ่มีให้ดอก น้องเอ้ยมันอยู่ต่างประเทศมันบ่เห็นส่งมาจักเที่ยจักก็แม่นเป็นหยังนักหนาว่าซั่นเด้ เออหมู่เจ้าเข้าใจบ่คะ มันก็ว่าให้น้องเนาะอันว่า ไม่รู้มันเป็นอะไรนักหนาแค่อยู่ต่างประเทศไม่เห็นส่งเงินมา อือว่าซั่นพี่น้องข่อยก็ว่าเฮ็ดจั่งใดน้อ กลับไปบ้านเอออีกสามมื้อเดี๋ยวข่อยมาใหม่เด้อว่างี้เดี๋ยวเอ่อเตรียมไว้ให้ตุกเด้อสามมื้อกันแล้วพี่น้องผัวข่อยก็มาถาม เป็นจั่งใดอันผัวจริงๆแล้วผัวข่อยฮู้แล้วอันนี้ไปตั๋วเขาซื่อดอกว่าผัวบ่ฮู้น่ะเป็นจั่งใดเขาให้คืนยัง อืม บ่ให้คืนตามไปบ้านก็ว่ามื้อนั้นมื้อนี้บ่ให้ พี่น้องคะผัวข่อย ขึ้นรถเคียงเลยอืม ไปเลยค่ะ ผัวเพิ่นผัวนางแม่แม่เพิ่นก็อยู่บ้านพอดีนะคะแล้วก็ผัวเพิ่นก็อยู่บ้านพอดีผู้ผัวเป็นคนเฮ็ดงานให้งานหน้างานสวนทุกอย่างได้เงินมาก็ให้เมียเบิดนะคะและที่สำคัญเงินมานั่นก็เอาฝากไว้กับแม่ยายนะคะแม่ยายนะคะอันผู้เมียบ่ได้จับเงินปานใดดอกแต่ว่าส่วนมากนี่ก็จะไว้กับแม่ยายแล้วก็อันผู้เมียน่ะเป็นคนสร้างหนี้ต่างหากมักเล่นค่ะข่อยโมโหทีหลังอันชาวบ้านก็ว่าป๊าดมึงก็ดีแท้ให้เงินเขายืม ให้อีเนี่ยยืม เฮ้ยมันก็มาถามชาวบ้านชาวช่องเด้อ่าเขาเขาก็บ่ฮู้เขาว่าเขาบ่ฮู้ ก็เขาบอกว่าเขาจำเป็นเขาส่งส่งเงินไปให้ลูก อืมอืมมันปึกแท้คือบ่ถามเฮาเลยว่าอันคนในหมู่บ้านฮู้จักขี้มันเบิดแล้ว มันเอาเงินไปเล่น อืมอืมวางเป็นกลุ่ม ในหมู่บ้านข่อยเนี่ยเปิดคาสิโนได้ก็ซะดีๆเนาะพี่น้อง โอ้ย เล่นกันว่าสั้นตั้งแต่หัวดำจนหัวงอกนะคะ เด็กวัยรุ่นก็มีปานหอบของไปขายในหันก็มีพร้อม น้องคาสิโนพะละน้อง อืมบัดทีนี้ผัวข่อยไปนำเนาะผัวเพิ่นก็อยู่บ้านพอดี ผัวข่อยเว้าเลย ผัวเพิ่นเข้าใจภาษาอังกฤษจักหน่อยเนาะ อันผัวข่อยบอกว่าข่อยมาเอาตังค์เมียเจ้ายืมเงินไป ถ้าบ่เอามาให้สิแจ้งตำรวจว่าซั่นนี้ข่อยมีหลักฐานในไลน์ว่าซั่นนี้ บัดทีนี้หน้าเขียวขึ้นเลยเครียดให้เมียค่ะ พี่น้องผัวบ่ฮู้เด้ ว่าอะหยังว่าซั่นอะหยังอ้ายบ่ใส่ฮู้นำมันมันไปเอาเงินกับโตบ่ อีห่านี่ว่าซั่นได้เมียมึงเถอะมึงเถอะผู้เมียขับรถมาเห็นเอื้อยจอดเห็นอันแม่ตุ๊กจอดกับผัวจอดอยู่หน้าบ้านเด้บ่กล้าเข้าบ้านเด้เพราะว่าผัวเพิ่นอยู่บ้านเนาะอู้ยด่าจอดทางอีกหลายบ้านหลายบ้านประมาณสี่หลังจอดอยู่พุ่นเลยค่ะนะคะ เบิ่งเฮาเด้อค่ะเฮาก็เบิ่งเด้อค่ะโอ้อยู่พุ่นเขาจับเฮาได้บ่ล่ะค่ะ เขาก็กวักมือมานี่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  แต่บ่ได้ฮ้องเด้เห็นตุ๊กหันไปนี่เห็นเห็นเขากวักมือเด้มานี่มานี่เอิ้นเฮาเอิ้นเฮากับผัวเฮาไปบ่ให้ให้บ่ให้เฮาเขาไปไว้ไปเว้านำผัวเพิ่นนะคะเฮาเข้าไปแล้ว เฮาบ่ออกเด้ กะสิบอกผัวเพิ่นล่ะ บัดทีนี้ อ้อมมาย่างอ้อมมาย่างอ้อมมาบ้านอีกบ้านหลังนึงใกล้สิฮอดบ้านเจ้าของล่ะ เฮาว่าแกล้งบ่เห็นซื่อๆดอกจริงๆเฮาเห็นแล้วล่ะอืมย่างเข้ามาใกล้แล้วกวักใหญ่เลยไปมานี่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 ว่าซั่นเด้เฮาก็ไปเฮาก็ไปแล้วบัดทีนี้ พอเฮาไปแล้วบัดนี้ เฮาก็โอเค ให้ผัวบอกผัวเธอรอฉันอยู่บ้านหน้าบ้านเพิ่นนี่เด้อบ่ต้องไปเสียเดี๋ยวฉันย่างไปหานางก่อน นางก็ว่าเอ้ยขอพัดไปจักอาทิตย์ได้บ่ปะโธ่มาป่านนี้แล้วขอจักอาทิตย์ มันสิเข้าจักเดือน มันสิเข้าไปสองเดือนจากว่าอาทิตย์เดียวนั่นน่ะมาให้ตุกยังให้โชคใจดีให้เวลาสองอาทิตย์ป่านนั้นก็ยังบ่ทันได้ปานนี้นะคะข่อยบ่เอาแล้วดอกนะข่อยสิเอาแต่ทุนคืนข่อยว่าจังงี้นะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาข่อยย่างกลับไปเลยบ่อยากเว้ากับเพิ่นอีกข่อยย่างไปบ้านเพิ่นเลยผัวเพิ่นบัดทีนี้คนเป็นผัวเฮ็ดงานหนักเนาะเอาเงินไว้กับ แม่ยายพร้อมแม่ ไปเอาตังค์มา เอามาคืนเขา เดี๋ยวอีเมียเนี่ยมัน ว่าให้เมียเดี๋ยวมันกลับมามันสิเจอดี อืม พี่น้อง มันสิเจอดี คนมักเล่นผีการพนันเข้าสิงนะ ไม่มีวันเจริญเด้อ ข้อยสิบอกให้ คนอื่นเล่นเขา เขาบ่เห็นรวยกันเลย มีแต่จนลงจนลง อืม ถ้ารวยเขารวยกันเบิดแล้ว รวยตั้งแต่พอข้อยเล่นพุ้นล่ะ อืม แม่นบ่พี่น้องนะคะ กลับมาข้อยได้ตังบ่ได้ดอกเด้ ได้แค่สองพันกลับคืนมา ถือว่าเฮาโชคดีมีผัวไปนำเด้พี่น้อง ถ้าผัวบ่ไปนำข้อยเป็นคนใจใจดีเนาะค่ะ อืม พอได้เงินคืนมาเสร็จกำเงินเหงื่อออก ข้อยสิบ่ให้ไผยืมอีกแล้ว เงินเจ้าของ ทุกข์เจ้าของแท้ๆ เป็นคือกันบ่พี่น้อง พอให้เงินเขายืมนั่น ปานเฮาไปอันยืมเงินเขาคืนน่ะพี่น้อง อืม โอ้ย เฮาจำเป็นต้องใช้เงิน ขอเงินคืนแหน่ ประมาณนั้นค่ะ อืม แล้วมาเจ้าสิบสองนี่ อันที่ว่าจ่ายค่าไฟให้ อันนี้ก็บ่เฮ็ดเวียกแล้วบ่รับจ้างเด้ ปากดี อยากเป็นผู้นำ อันตอนแรกเพิ่นก็มีผัวดอกพี่น้อง ผัวก็ฮักเมียฮักเมีย แต่เมียน่ะมักกดขี่ผัว อยากเป็นผู้นำ แต่บ่เคยหาเงินเข้าบ้านนะคะ ผัวก็ทนบ่ทน น้ำมันจะล้นแก้ว สักวันมันก็ล้นเนาะพี่น้อง น้ำมันเต็มแก้วมันก็สิล้นตัว บัดนี้นี่อยู่บ่ได้ค่ะเลิกกัน เพิ่นก็เอาลูกมาบ้านเนาะ ข้อยก็ไปซอยเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ ผู้ผู้เป็นเมียเนาะ จริงๆแล้ว มันมีเรื่องเล่าหลายกว่านี้ แต่ว่าข้อยบ่อยากเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของเพิ่นหลายเนาะ ก็คือเพิ่นก็เอาลูกมาบ้าน ข้อยก็ซอยเหลือแด่บ่ซอยเหลือแด่เนาะค่ะ บัดนี้ทักมายืมเงินข้อย หมู่เจ้าสิมีสิเชื่อบ่ว่าคนเป็นเมียฝรั่งอย่างพวกเฮานี่สิแล้วเฮาบอกว่าเฮาบ่มีเงิน หมู่เจ้าสิมีไผเชื่อบ่เชื่อข้อยเถาะพี่น้อง ข้อยบ่มีเงินในบัญชี ถึงมีได้ก็เอ่อ ต้องขออนุญาตสามี เพราะว่าเงินเขาเป็นคนหามา มื้อใดดอกที่เฮาสิได้เฮ็ดงานเก็บเงินเป็นของเจ้าของได้นั่น เฮาถึงสิภูมิใจนะคะสำหรับสาวๆที่อยู่ต่างประเทศเก็บเงินเก็บทองได้สำหรับเฮ็ดงานด้วยตัวตัวเจ้าของมือเจ้าของ อันนั้นแม่ตุ๊กเอ่อเขาเอิ้นว่าหยัง ดีใจนำแล้วก็เอ่อเขาเอิ้นว่าหยังเอ่อภูมิใจนำนะคะ เพราะว่าเจ้าได้ใช้เงินน้ำพักน้ำแรงเจ้าของแม่ตุ๊กหั้นอืมบ่มีโอกาสได้เฮ็ดดอกพี่น้อง เลี้ยงแต่ลูก ถ้าว่ามัวรุ่นหมู่เฮานี่ เอาลูกให้เขาจ้างให้เขาเบิ่งลูกหั้นค่าไปเฮ็ดงานก็สมกับเฮาไปจ้างเขาเลี้ยงลูกบ่เผลอเฮาได้จ่ายตื่มกันนะคะ ก็เลยเลี้ยงแต่ลูก ก็เลยบ่ได้เฮ็ดงาน อืม มันก็ยากอย่างนี้ล่ะเนาะพี่น้อง แล้วแต่คนแล้วก็ความจำเป็นของคนบ่คือกันเนาะ ถ้าลูกใหญ่ปานนี้ ถ้าลูกสิบขวบอย่างตอนนี้แม่ตุ๊กก็บ่ได้ห่วงแล้ว อือแม่ตุ๊กก็ได้เฮ็ดงานตัวนะคะ ถ้าลูกใหญ่เบิดแล้ว อันนี้หยังลูกน้อยๆไปเลี้ยงลูกเนาะไผสิมาเลี้ยงลูกให้เฮาเฮาต้องเลี้ยงเองเนาะค่ะอยู่ต่างประเทศ บัดทีนี้มาอยู่บ้านบอกว่าเฮาบ่มีเงินบ่มีไผเชื่อพี่น้อง มีแต่คนถามยืมเงินว่าซั้น ตุ๊กตัดสินใจนะคะบางกี้นี่เขาก็โทรมาเขาบ่โทรมาเขียนมาก่อน อันธรรมดาส่งข้อความใน Messenger อันนี้เฮาสิเห็นมันเด้งขึ้นเนาะขอการแจ้งเตือนน่ะเนาะติ้งขึ้นข้อความก็สิเขียนมาเลยเอ่อพี่ยืมเงินสัก สี่พัน หน่อย เฮาเข้าไปเบิ่ง อันนี้เฮาอ่านแล้วเข้าไปเบิ่งเนาะ เขาบอกว่าเงินอยู่กับผัวเด้อ จาก สี่พัน เหลือมา สี่ร้อย เขาก็เลยว่า พี่เงินมาอยู่กับผัวเด้อบ่ได้อยู่กับหนูดอก เอาสี่ร้อยบ่มีเอาร้อยหนึ่งก็ได้ ฮะ จาก สี่พัน เหลือหนึ่งร้อยเงิน ข่อยคิดหนักเลยอะค่ะข่อยข่อยให้บ่ได้ดอกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทมันก็มีความหมายสำหรับแม่ตุ๊กเพราะว่าตุ๊กให้ลูกกินอิ่มสำนานสำราญดีกว่าเพราะว่าตุ๊กเคย ลำบากมาแล้วคนเหล่านั้นน่ะ ไม่เคยช่วยอะไรตุ๊กได้หรอกนอกจากเอาตุ๊กไปนินทา ให้เฮ็ดดีนำก็แล้ว นะ กินมากินอยู่ฟรีบางเที่ยมากินฟรีบ้านเฮาก็แล้ว แล้วก็เอาเฮาไปนินทา ก็มีเด้อค่ะเพราะฉะนั้นแล้วข่อยบ่ซอยไผแล้วนะคะนอกจากพี่น้องข่อย นะพี่น้องข่อยนี่บ่มีไผกล้าขอข่อยปานนั้นเด้ เออจริงๆพี่ชายนี่กับน้องสาวนี่ นะถึงเพิ่นน้องพี่ชายข่อยถึงแม้จะทุกข์หนักปานใดถ้าเพิ่นบ่หนักแท้ๆผมเพิ่นสิบ่ขอตังค์เลยนะขอก็คือขอยืมก็คือยืมนะคะแม่ตุ๊กคิดกันอย่างนั้นถึงแม้จะเป็นพี่น้องนะคะยืมก็คือยืมขอก็คือขอถ้าขอแล้วไม่ไม่คืนไม่เป็นไรก็นั่นก็คือขอนะแต่ถ้ายืมก็คือยืมยี่สิบบาทก็ต้องคืน นะคะคำว่ายืมกับคำว่าขอมันต่างกันเด้อครับพี่น้องแม่นบ่คะโอเคเพื่อนๆคะ การยืมเงินไม่ใช่เรื่องธรรมชาติอาจจะเป็นเรื่องธรรมชาติกับคนอื่นแต่สำหรับเราไม่ค่ะเพราะว่าข่อยบ่ได้เป็นสถานีหรือสถานสงเคราะห์ช่วยผู้ยากไร้ทั่วประเทศนะคะโอเคขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังข่อยขำขันเป็นน้ำกันอันนี้คือชีวิตจริงเมียฝรั่ง My Life in Thailand ขอบคุณทุกคนนะคะฝาก กดเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กโดยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มาเล่ามาฟัง ในใจเนี่ยความในใจของแม่ตุ๊กว่ามีอะไรบ้างและก็มาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้แม่ตุ๊กฟังด้วยนะคะว่า เมื่อคุณบอกว่าไม่มีเงินจะมีใครเชื่อไหมและประสบการณ์ที่ คุณไปทวงเงินคืน มันเป็นยังไงเจอเหมือนกันไหมคะโอเคบ๊ายบาย see you next time.